วันนี้เรามาทำภารกิจกัน
อืม
เป็นภารกิจระดับประเทศ ซึ่งประเทศของเราคือประเทศอะไรล่ะพี่
อ้าวของเราก็อเมริกานี่
เอ้าแล้วแล้วป้ายข้างล่างนี่คืออะไรอะ
ก็ในจีเรา อะไร
ป้ายข้างล่างที่เหยียบอยู่นี่คืออะไรอะ
ก็มันอเมริการักมีขู่
จ้าวัดไซเยไปเริ่มกันเลยว่ะ วันนี้จะพาไปทำ
เล่น
mission อะไรครับกัปตัน เอาหุ่น android ขับรถยิงกันไหมเดี๋ยวกูเป็น Fast Furious ให้
โอเคอันที่สามเนาะบารัช
ไป
ไม่อยากเจอพี่แน่นไหมเดี๋ยวพาไป
ที่ไม่มีปืนยิงอ่ะ ก็เลยเจอไม่ได้
พี่แน่นมินิกัน
ไม่ปืนยิงอ่ะ
ลำบาก
ที่ว่ายี่สิบจะไปสู้อะไรได้วะ
จะธรรมดาหรือจะเล่นยากธรรมดาหรือยากถามกัน
ไอ้เจะเพลงลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ ไอ้เหี้ยกูติดลิขสิทธิ์ได้เลยแป๊บแป๊บเปลี่ยนเพลงก่อนโอเคปิดเพลงละอ่ะ
ควิดสต็อปก่อนอ่ะ ไปที่ อ่ะไปที่ setting แล้วก็ตั้งค่าปิดไพ่ไป audio แล้วก็ไปปิดแมนมัน
setting ใช่ไหม
ปิด music อ่ะปิดใช่ใช่
โอเคกูปิดแล้วกูปิด
setting audio แล้วก็ไม music แค่นั้นจบละแค่นี้ก็ปิดทุกอย่างละ
โอเคปิดแล้ว
เดี๋ยว set up ก่อนเนาะบาราช เล่นแล้วได้ตังค์ถ้าเล่นเสร็จก็ได้ตังค์เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แล้วเหมือนกันไม่เล่นนานละเล่นมาไม่ได้เล่นในมิชชั่นแค่นี้มาปีกว่าแล้วมั้ง จะเอาเป็นชุดของผู้เล่นเองหรือว่าจะเป็นชุดของ ภารกิจนี้
อ่าเป็นชุดของผู้เล่นเอง
โอเค เล่นธรรมดาหรือยาก
ยาก
โอเค เพราะยากมันจะบอกตังค์อะ
ไอ้เจ้าความท้าทายอะ เกไปเถอะ เอาตรงๆนะว่าถ้าสมมติมันติดลิขสิทธิ์กูกูตัดเสียงลิขสิทธิ์ออกทิ้งได้นะ
อือฮึ
มาละเรามาละไอ้เชี่ยชุดกูนี่แบบแอคจัดๆเลยไอ้เหี้ย เขาเรียกว่าชุดเป็นชุดแบบยังกี้ใช่ไหม
ชุดกูโคตรเท่เลยวะ
ไม่
<laughs> ไม่เข้าได้กันทุกอย่างจริงวะเฮ้ย
ชุดสูทได้ไปดูได้ทุกที่แต่เอ็มเป็นชุดบ่อยนะไม่ใช่ชุดสูท
จริงๆชุดสูทเว้ยแต่ว่าพอดีมันใส่เกราะอยู่ข้างในไง
อ๋อก็เลยกลายเป็นบ่อย
ให้ให้ดูดีๆอ่ะให้ดูดีๆมันจะเป็นมันจะเป็นชุดเกราะอยู่เว้ย
อ๋อ แล้วของกูนี่คืออะไรเนี่ยเฮียยังกี้สาวเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> ไปเริ่มทำภารกิจกันดีกว่า กูถามจริงๆมึงไม่สงสัยกันหน่อยเหรอเฮีย ยังหลุดโลกเลยรถเราเนี่ย หรือว่าคนในเมืองล็อกตาก็ชินกันแล้วอะ
เห็นเฮลิคอปเตอร์ตรงนู้นไหม
ไม่เห็นอะ
นู่นอ่ะขอบฟ้าตรงนู้นอ่ะเห็นปะ
เห็นเห็นเห็น
เรียก sniper ไป sniper มันจะมีปืนหนึ่งที่เป็นกระสุนทองอ่ะ เห็นไหม
อยากมาให้เหรอ
นั่นแหละ ยิงเลย
เองต้องยิง อ๋อ เชี่ยยิงทีระเบิดเลยเหรอ
เออ โจโจ้ดานทำทาละ โอเคอีกคันหนึ่ง โอเค
กูถามก่อนนี่แม่ง sniper หรือว่า หรือว่าปืน อาร์ พี จี เนี่ย
sniper กระสุนระเบิด
ไม่ใช่ sniper กอจอกอรถถังเหรอแรงมาก
ไม่ใช่ นี่คือ sniper กระสุนระเบิด แต่ในชีวิตจริงมีไหมมีแต่ว่ามันเป็นเพียงแค่ทดลองเฉย รูปแบบทดลองเฉยแต่ว่ามันคงยังไม่เอามาใช้แบบหลักๆนะเนี่ย
ตกลงปีใน จี ที เอเป็นปีอะไรกันแน่วะ
ไอ้ยิง หรือจะขับ ยิงแหละ
ขับเองมา
ขับนี่แหละ
แม่กูยิงเองมา
อ๋อโอเคโอเค
ไปเลย มาแล้วปั่นสว่างมาแล้ว ไปรุ่นไฟอง FiveM อะไรกันกูไม่รู้จักไอ้เหี้ย จีบสาวเหรอมึงแค่จีบสาวไอ้เหี้ยกูแม่งถล่มประเทศ รู้ไว้ด้วยวัยรุ่น FiveM เนี่ย จี ที เอ อ่ะของจริงเขาเล่นกันอย่างนี้ ใช่ไหม
อันอันนี้ขอไม่พูดแล้วกันนะ
<laughs>
อันอันนี้ขอไม่พูดแล้วกันนะ
ของงดออกเสียง นี่ทิ้งให้หมด ทางทางก็ไม่เว้น ไปเลย อย่าเลย ไอเดียพวกนี้ขับรถช้าจังวะ ไม่มันเลย
ข้างหน้าคันหนึ่ง
ได้ได้ไม่ต้องกลัวแค่คันเดียว เนี่ยแตกกันนะ
ข้างหน้าอีกคันหนึ่ง
โอเค เอ้ยฮอลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์ข้างหลัง ข้างหลัง
ไอ้ยาหอหุ้มเกาะ ไม่เป็นไรชนต้นไม้ละ แตกละ ขับดีๆหน่อยดิเฮ้ย
โทษโทษรถมันไหล
มาเลยทอม
อ่าลงมา
ทอมสันกูมาเลย
มาลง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 มา โอเค
ไอ้เจ้าพวกนี้เชียนี่อึดจังวะ
ขึ้น ไป โทษโทษขับเลย รถรถมันลื่นรถมันลื่น โคตรเยอะเลย
กลัวอะไร นี่อยาก จี ที เอ เยอะเยอะดีละ
แต่น่าจะไม่ตายน่าน่ะแถวเราเจ็บด้วยน่าจะทิ้งละมั้ง ก็ไม่แน่ใจนะ ยิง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  หลังข้างหน้า
ยิงแทบไม่ทันแล้วเนี่ย สะใจว่ะ
อืม
คนปกติเขาจะยิงเขาจะขี่รถถังกันแบบนี้เหรอวะ อันนี้ก็ถามจริงๆบนโลกจริงๆอ่ะ
อันนี้ไม่หมด อ่ะ
เห็นแบบรถคุ้มเกาะติดปืนกลหนักอย่างเงี้ย เป็นใครใครก็ขี่รถหนีป่าวะ
จริง
ไอ้ชวนไม่ปกติแล้วนะ เมืองลอสซานโตสเนี่ย
เอ่อแนะนำตรงนี้ขอให้ลงแทนนะ เฮ้ยยิงยิงเข้าฮอลำใหญ่เลยยิงฮอลำใหญ่ตรงนู้นเออยิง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 ไปยิงไป
ไปเลย
เออ ระวังนะตรงไอ้พวกนี้มันยิงไกลได้ เพราะว่าแล้วก็มันยิงเมียคือเมียกัดตายเลยแนะนำให้ใช้ sniper ยิงดีกว่า แต่ไม่รู้ว่าติดที่พี่แล้วนะ
หน้าที่เองอะดิขับรถดี
เออผมขอ snipe ก่อนดีกว่าเพราะว่าอันตราย
ๆคนนี้ยิ่งกราดนะ
เอาเลยเอาเลยเออยิงยิง cover ไป ขอเคลียร์แบบรอบๆเพราะมันมีบางตัวมันอยู่หลังกำบัง แต่มันเคลียร์ไม่ได้
ใครมันจะโง่เดินออกมาจากกำบังว่ามีมีรถคุ้มเกาะขนาดเนี้ย
จริง โอเค
อันนี้ถามความจริงกำบังมันจะไปอยู่เหรอ
ถ้าถามพูดจริงๆคือแม่งก็ไม่อยู่หรอกแต่ว่าเกมนี้ต้นไม้ทำไมวะเฮียทำไงได้เฮียต้นไม้โดนนำพีจีแม่งยังไม่ยังไม่แตกเลย
ต้นไม้มันทำจากเหล็กเหรอวิวัฒนาการนะเพื่อคนแบบนี้แบบเมืองนี้ด้วยนะพ่อ
เออ อ่ะเข้าใกล้ละ แต่ก็ยังจอดห่างๆนะเพราะไม่งั้นคือ
ใช่
คือแม่งคือ เออมันโหดอ่ะมันคือมันยิงแบบโดนช็อตแตกได้ไง
เข้าใจไหมวันวันคิวต้อง
เออ
save ไว้
อืม เหลือน้อยแล้วหน่อยอยู่ประมาณหกเจ็ดคนเองป่ะ
แม่งเอ้ยอยู่ cover หมดละ
ใช่ใช่ จะอันนี้อีกไหม
sniper สอยดีกว่า
เออ
ไอ้ยรับพี่
นะว่า
ระดมไปดิกูว่ากูไหว
อ้าวหมดแล้ว
เอา เอาไปว่าที่กูยิง
เออไม่หมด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 
หนีไปเลยหนีเลยหนีเลย go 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 หนีเลยหนีเลย
โอเคโอเคไม่หมดไม่หมดมีฮออยู่ด้านขวานั่นแหละ
ระระยะนี้ยิงไม่ได้ ยิงไม่ถึง เอามาละใกล้ละถึงละถึงละ
เรียบร้อยด้านหลังอันหนึ่ง
สวย
ข้างหน้า
โลโลโลยิงกดอยู่
อ้อมทางขวาดีเฮ้ย ข้างหน้า
ยิงไม่ทันหน่อยพวกนี้มันเร็ว
อืม
พวกตำรวจเขาไม่ยุ่งเลยอะ
จริง
อันนี้กูถามจริงว่าเป็นใครใครจะอยากยุ่งวะ
อืม
เป็นใครใครจะอยากยุ่งวะ
อืม
ผู้ก่อการร้ายที่มีรถถังแบบเนี้ย น่าพวกเราปะสีเขียวฟ้าฟ้าฟ้า
yes อย่ายิงมันยิงปุ๊บแพ้เฮีย
อ่า โอเคเสร็จละ
ยิงปุ๊บแพ้
เมืองลอสซานโตสไอ้เหี้ยตำรวจไม่ควรจะอยู่ในเมืองเนี้ยตรงๆนะ
ร้อย
มึงควรจะเลิกเป็นตำรวจเถอะแล้วย้ายเมืองเถอะ ไอ้เหี้ยแม่งรถถัง